สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์แม่ไผ่เปิดดวงนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์นะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นการเปิดดวงให้กับคนเกิดวันศุกร์ในปักษ์นี้ คนเกิดวันศุกร์ท่านจะได้พลังงานไพ่อะไรบ้างนะคะ พลังงานไพ่ของคนเกิดวันศุกร์ว้าวดีมากเลยค่ะ ไพ่ขึ้นแปดเหรียญเลย อืม เงินก้อนใหญ่ได้เลย จัสสิก สามดาบ เจ็ดเหรียญ โดดเด่นในเรื่องของเงิน The World ราชาดาบ ว้าว ราชินีเหรียญ ราชินีดาบ The Moon ใบสุดท้ายค่ะ มีเก้าดาบ โอเค พลังงานของคนวันศุกร์นะคะ แน่นอนค่ะ ไพ่เงินขึ้นเด่นขึ้นมานี่ก็ต้องพูดเรื่องเงินก่อนเลย ใครที่รอเงินก้อนอยู่นะ สามดาบ เก้าดาบ The Moon กังวลอยู่ว่าอ่ะอาจจะเงินจากการทำงานจบจ็อบไปแล้ว นะคะ เฮ้ย ยังไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้ ผลงานก็ออกมาดีนะ อ่า The World กับราชินีเหรียญตกลงได้ไม่ได้เนี่ย เลื่อนแล้วเลื่อนอีกการจ่ายอะไรประมาณนี้อยู่ก็ได้ บอกเลยค่ะ ฝั่งเนี้ยจะบอกเลย Justice มันเป็นเรื่องของพันธสัญญาเป็นเรื่องของกฎหมาย ราชาดาบยังไงก็ได้ค่ะ เป็นเงินจากผลงานของท่านนี่แหละ อันเนี้ยได้เลยนะคะ หรือเป็นเงินจากการฟ้องร้องอะไรบางอย่าง Justice เป็นเรื่องของกฎหมาย ฟ้องร้องกับคู่ค้าคู่สัญญา เอ่อ คู่ปฏิปักษ์ของท่านเนี่ย ท่านก็จะชนะ ท่านก็จะได้ผลประโยชน์ตรง ตรงจุดนั้นเหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเงินจึงมองว่าเงินเข้ามาเยอะในปักเนี้ยนะ คน คนวันศุกร์บอกเลยว่าช่องทางการทำมาหากินของท่านเยอะนะ มีช่องทางการทำกินเยอะ รายได้เข้ามาเยอะนะคะ ส่วนไพ่สามดาบ เก้าดาบ The Moon น่ะ อันนึงต้องระวังเรื่องสุขภาพนิดนึง ท่านจะเป็นโรควิตกกังวลคิดมากนอนไม่ค่อยหลับ นะคะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะต้อง พยายามที่จะเคลียร์ปัญหาคืองานเยอะเลยเครียดมากกว่านะ อืมมองว่าเรื่องงานเนี่ยเอาจริงเอาจังมากเพราะว่าราชินีดาบกับราชาดาบแล้วก็แปดเหรียญ เป็นคนกำลังทำงานอยู่เป็นคนทำงานหลายอย่างเลยอ่ะแปดเหรียญเจ็ดเหรียญนี่แหละก็เลยมีภาวะเครียดบ้าง นะคะก็ระวังสุขภาพนะแบบนี้อ่าโรคเครียดโรคปวดหัวปวดสายตาหรือความดันเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นสำหรับคนวันศุกร์นะคะไอ้ที่จะเตือนเนาะ ส่วนเรื่องรายได้เข้ามาเยอะเป็นกอบเป็นกำอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องงานก็ดีอยู่แล้วปังอยู่แล้ว นะ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องของความรัก อ่า เรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ใครที่เจอปัญหารักซ้อนอยู่สามดาบนะ แล้วก็ตำแหน่งปัญหาเป็นเรื่องของบุคคลหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามากระทบด้วยนะ อาจารย์จะมองอย่างนี้นะคะว่า ใครก็ตามที่เข้ามาวุ่นวายในสัมพันธ์ รักกับของท่านกับคนรักเนี่ย เขาคนนั้นจะแพ้ภัยไปเองเดี๋ยวคนของท่านก็ รู้คิดมีสติ กลับมาอยู่ดีแล้วเขาก็จะไปเองตามวิบากกรรมนั่นแหละค่ะที่อาจารย์เห็นนะเพราะท่านกับคนรักไม่ได้แปลว่าเลิกกันแต่อาจจะมีเรื่องของยืดเยื้อบ้าง เรื่องของความทุกข์ทางใจบ้างนะคะที่จะต้องเหมือนกับพยายามประคับประคองความสัมพันธ์เนี่ย ให้มันยังอยู่ได้ให้มันยังไปต่อเนี่ยเพราะยังรักกันใช่ไหมคะไอคนที่เข้ามาเป็นมือที่สามเนี่ยมันเป็นวิบากกรรม ที่แต่ละท่านอาจจะเคยร่วมสร้างกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนน่ะมันเป็นวิบากกรรมแล้วมาชดใช้กัน ในชาติปัจจุบันนะก็จะเกิดแบบนี้ ส่วนใครบางท่านที่ หนักไปกว่านั้นถึงขั้นจะไปฟ้องร้องกันเพื่อ เรียก ให้กฎหมายอ่ะเรียกค่าชดเชยเนี่ยผลประโยชน์เนี่ย อันเนี้ย น่าจะยังไม่สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปดำเนินเรื่องนะคะถ้าอาจารย์เห็นคุยกันดีๆเดี๋ยว เดี๋ยวคนของท่านก็ ก็คิดได้แล้วกลับมาเอง นะก็จะแปลประมาณนี้นะคะไม่ได้เลิกกันหรอก อะไรก็ตามก็ยัง ก็ยังเป็นความผูกพันกับท่านอยู่อ่ะ อ่านะคะไพ่อยู่อย่างเงี้ยไม่ได้มีแบบร้ายแรงถึงขั้นจะต้องจบนะคะ นะมันก็จะประมาณนี้ส่วนพลังงาน ที่มอง เด่นๆในดวงท่านเนี่ย นะคะก็จะมีพลังงานตัวเลข หนึ่ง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 แปดนะหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็ สองหนึ่งเจ็ดอืมพลังงานตัวเลขสวยๆในดวงของคนวันศุกร์นะคะ โอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ